เอกภาวิน สุนทราภิชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อง
ครับ สวัสดีครับ
อ่าช่วงเย็นตลาดยังคงติดลบอยู่นะ
ครับผม
ค่ะพี่อ๋องยังไงต่อดีคะสำหรับพรุ่งนี้
ครับ ก็อย่างที่ได้ได้เรียนไปใน
ค่ะ
ในช่วงเช้านะครับว่า
อือฮึ
มันก็ดูที่แถวบริเวณ หนึ่งสองเจ็ดหก
หนึ่งสองเจ็ดหก
นะครับ หนึ่งสองเจ็ดหกถ้าเกิดว่า ยังยังไม่ต่ำกว่าเนี่ยก็
ค่ะ
มันมีโอกาสจะเป็นภาพของการ rebound ได้อยู่นะครับแล้วก็จะไป
ค่ะ
ที่แถวๆบริเวณประมาณเหนือพันสามนะครับ
ค่ะ
ยังมีโอกาสจะจะเกิดขึ้นได้อยู่นะครับแต่ถ้า
อืม
ต่ำกว่าเนี่ย หนึ่งสองเจ็ดหกเนี่ยก็มีโอกาสว่า รอบ rebound สั้นๆเนี่ยมันมันจบไปแล้วที่ฟื้นมาสองวันแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำ high ไปที่แถวแถว แถวแถวหนึ่งสองเก้าหกนะครับ
ค่ะ
จบไปแล้วแล้วก็ เข้าสู่ แนวโน้มรวมที่มันก็จะเป็นภาพของการการปรับตัวลงได้ต่อนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
แนว หนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับที่เป็นแนวเดิม
ค่ะ
เป็นแนวรับหลักแรก
อืม
ถ้าไม่อยู่อีกก็ถัดไปก็คือประมาณแถวหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับก็
ค่ะ
ทิศทางโดยรวมก็ยังอยู่ในในทางลงเพียงแต่ว่า
อืม
ระยะนี้มันก็เป็นภาพที่แบบว่า การ rebound จะจะจบแล้วหรือยังหรือยังไม่จบอย่างเงี้ยก็ดูที่หนึ่งสองเจ็ดหกนะครับอืม
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือในส่วนของของตัวเซ็ตนะครับแต่ภาพกลยุทธ์ก็จะเป็นการแบบการการกระชับพอร์ตอยู่ละนะครับอืมคือเราก็
ค่ะ
ถือเงินสดมากขึ้นนะครับเพื่อ
ถือเงินสดอืม
เอ่อเก็บกระสุนไว้รอ รอช่วงที่ตลาดมันมันปรับตัวลงถึงจุดที่น่าซื้อทีนึงนะครับเราก็ค่อยค่อยกลับเข้ามาซื้อตอนนี้ก็พยายามแบบ
ค่ะ อือฮึ
ให้พอร์ตมันเบาๆหน่อยนะครับเล่นก็เล่นเป็นแบบ
ค่ะ
เทรดสั้นๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับ
อือฮึ
ส่วนหุ้นเนี่ย
ค่ะ เมื่อเช้าเนาะ
ก็ตอนเช้าให้
เอสพีอาร์ซี
ให้ตัว เอสพี อาร์ ซี ไปนะครับมันก็ยัง ยังนิ่งๆอยู่นะครับนิ่งๆชะลอตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ดูหกบาทเหมือนเดิมอ่ะถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยัง ยังถือได้อยู่แต่ถ้าต่ำกว่าต้องคัดนะ
ค่ะ
เพราะว่า ความจริงแล้วไอ้พวกแบบกลุ่มน้ำมันโรงกลั่นเนี่ยมัน ได้ ปัจจัยหนุนระยะสั้นเองแค่แบบพายุเข้านะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยดาวไซด์ของทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ยัง
ค่ะ
ยังคงอยู่นะครับหรือว่ามีโอกาสจะเป็นภาพการการปรับตัวลงได้ต่อนะครับเพราะนั้นเล่นก็คือเล่นสั้นต่ำกว่าก็ก็ต้องคัดนะครับ
ค่ะ อืม ออกก่อนค่ะ
ครับผมก็คือหกบาทไม่ต่ำกว่าก็ไปรอขายก็คือจะมีที่แถวประมาณสัก หกจุดสี่ศูนย์ หรือว่า หกจุดห้าศูนย์
ค่ะ
อืมนะครับอันนี้คือตัว ตัวหุ้นเล่นสั้นที่นำไปในตอนเช้านะครับ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนฟิวเจอร์ซี
ฟิวเจอร์
ดี ยูก็
เมื่อเช้ามีพี่
ก็น่าจะ
มีพี่ๆนักทุนบอกว่าได้ตังจากพี่อ๋องด้วยนะ พี่นัทอะบอกได้ทีเฟกพี่อ๋องด้วย ตามพี่อ๋องมา
ต่อครับก็ที่ให้เรา short ไว้ใช่ไหมในตอน่เช้าว่าแปดสองเจ็ดขึ้นไปแล้วมันก็ลงมาถึงถึง
ใช
target พอดีนะ
ค่ะ
แต่ แต่คือ stream มันล่มไงสตรีมมิ่งมันล่มไงอืม
อืม ค่ะ
ไอตรงเอ่อ bottom ที่แปดสองศูนย์จุดหกอาจจะ
อ๋อ
อาจจะไม่ไม่มีใครปิดได้เลยนะอืมเพราะว่า
ค่ะ
stream มัน stream มันมันระบบมันล่มมาดีแล้วพอ
อ่าฮะ
อ่าระบบมัน กลับมา ก็ ก็ฟื้นพอดี
ค่ะพี่
ก็ฟื้นพอดีแต่ไงก็ยังกำไรอยู่เพราะว่า
ค่ะยังได้กำไรนะ
เปิดไว้สูงหน่อยแล้วก็ เข้ามาโซนแนวรับที่ประมาณแปดสองศูนย์ แปดสองสามนะครับเป็นจุดในการ
ค่ะ
ในการปิดทำกำไรนะครับก็
อืม
สี่ถึงห้าจุดนะครับ
ค่ะพี่
กำไร เราก็เน้นเล่นจบในวันก่อนนะครับมันนี้ก็
ค่ะ
เป็น เป็นการปิดทำกำไรนะครับ
ค่ะ
เล่นจบในวันก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่
จบในวัน
อันนี้คือตัวตัว
ค่ะ
Security Future นะครับที่ได้แนะนำ
ค่ะ
short ไป
อืม
ส่วนตัว ทองคำเนี่ย
ทอง
ก็เป็น short เหมือนกันนะแต่ต้องรอมันเด้งขึ้นมาหน่อย
อืม
ก็คือ
ค่ะ
อย่าง จี โอ ยู สองศูนย์นะนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับต้องรอ
ใช่ค่ะ
เอ่อมันเด้งขึ้นมาถึงประมาณสักหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าห้าหกนะครับอืมหนึ่งเก้าห้าหก
หนึ่งเก้าห้าห้าค่ะ
เป็นจุดในการเปิด short นะครับแล้วก็สูงกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ cut loss
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์คัดค่ะ
อืมนะครับแล้วก็โซนปิดเนี่ยก็คือเอ่อประมาณหนึ่งเก้าสามสอง
อืม
หนึ่งเก้าสองสองประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับผมอืมอันนี้คือคือทองก็รอ
อืม
short เหมือนกัน
ค่ะพี่อ๋อง แล้วในส่วนของประเด็นมีประเด็นอะไรน่าติดตามบ้างไหมคะ
ครับครับผม ก็จะมีเรื่อง
อืม
เอ่อชุมนุมครับในวันเสาร์เนี่ยก็
อือหือ
ตลาดอาจจะโดนวันพรุ่งนี้นะครับเป็นปัจจัยที่
ค่ะ
ที่อาจจะไม่แบบ ตลาดมันมันมันมีกรอบบนที่จำกัดอยู่นะครับอืมก็รอติดตามกันนะถ้าไม่มีอะไรก็
ค่ะ
เอ่อแล้วเซ็ตมันยังแบบหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ยังได้ก็อาจจะเป็นแบบภาพการ rebound ใน ในสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะนั้นก็คือติดตามวันวันเสาร์เนี่ยนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ตอนนี้จะเห็นได้ว่าอยากถามมุมมองของพี่อ๋องในกลุ่มของสื่อสารนิดนึงสิคะ
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เห็นมีติดติดลบด้วย
ตัวสื่อสารนะครับ
ใช่ใช่
ตัว Advance นะครับ
อ่า
Advance ก็มันปรับตัวลงมาแต่ถึงตัวนี้ก็ดูว่า downside เนี่ยมันก็ดูแล้วมันไม่เยอะแล้วนะครับอืมก็คือแนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดถ้าใครติดอยู่ก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถือก่อนเพื่อรอจังหวะมันภาพของการฟื้นตัวแล้วค่อย ค่อยปล่อยของระบายของนะครับอืมอันนี้ก็ก็ถือไว้ก่อนแต่ถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งเข้าเพราะว่าทิศทางมันก็ยัง
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันยังมันยังดูแล้วยังสัญญาณการกลับตัว
อือฮึ
เปลี่ยนทิศทางเนี่ยยังไม่มีครับอืม
ค่ะ
ครับทั้งหมดเลยนะดีแท็ก
อืม ทั้งหมดเลยเนาะ
ทู หรือแม้แต่ Advance นะครับภาพคล้ายๆกันเลยก็คือยังเป็นแบบช่วงของการปรับตัวลงอยู่ครับ
อ่า ค่ะเอาล่ะอือฮึแล้วแล้วกลุ่มแบงก์ล่ะคะพี่พี่อ๋อง
ครับ กลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มแบงค์ก็เป็นภาพของการถือยาวนะครับ
อืม ถือยาวนะคะ
ซื้อถือยาวเพราะว่าเล่นสั้นเองก็ยังไม่เหมาะเพราะว่า earning ผลการทำงานเนี่ยมันมันต้องรอเศรษฐกิจฟื้นก่อนนะครับอืมถึงมันจะเริ่มแบบ
ค่ะ
เป็นภาพแบบราคาหุ้นเริ่มกลับมาเปลี่ยนทิศทางได้นะครับอืม
อืม ค่ะ
ก็ ถ้าจะซื้อก็รอ
<chuckles>
ง่ายๆอ่ะถ้าแบงค์เห็นแบบ
ค่ะ
ทำนิวโลลงมาค่อยซื้อละกันอืมเพราะมันยังมีโอกาสจะแบบทำโลใหม่ได้หมดทุกตัวเลยครับทั้ง
อืมนิวโลค่อยซื้อนะคะ อืม
บี บีแอล
ค่ะ
K-Bank
อ่าฮะ
หรือว่า เค ที บี อ่ะอืมครับ
อืมค่ะ
ยังไม่ต้องรีบซื้อครับหรือว่าก็ค่อยเก็บค่อยเก็บอย่างเงี้ยไม่ต้องซื้อแบบเต็มก้อนอย่างเงี้ยคือแบบสมมติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เงินจะซื้อกลุ่มแบงก์ก็ อาจจะแบบลงก็ทีละสิบเปอร์เซ็นต์ง่ายนะเพราะมันมันดูแล้วมันยังแบบลงได้พอสมควรอ่ะอืมครับ
อืมค่ะขออีกสักกลุ่มละกันนะพี่อ๋องกลุ่มเอ่ออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
อ่าครับผม
เค ซี อี กับ Delta อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เห็นมันบวกบวกขึ้นมาพี่อ๋องมองยังไงบ้างคะกลุ่มนี้
ความจริงก็ชอบนะแต่ว่าแต่ว่าถ้าไม่ผิดอ่ะอันนี้
<chuckles> ชอบตัวไหน
ก็ได้หมดเลย ฮาน่า เค ซีอี
ค่ะ
Delta นะครับแต่ถ้าไม่ผิดนะ
อืม ค่ะ
อ่าใจเย็นอย่าเพิ่งรีบซื้อเพราะอันนี้คาดว่า ขึ้นเพื่อปิดรอบนะแล้วก็จะพักตัวแล้วนะ
ค่ะพี่
เอ่อทั้งหมดเลยครับทั้ง
หมดเลยเหรอ
เค ซีอี เค ซี อี คือรอบที่ขึ้นมาตั้งแต่บริเวณประมาณสิบแปดบาทถึง
อืม ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบสองบาทเนี่ยมัน
อืม
ขึ้นมาครบห้าขึ้นย่อยพอดีนะครับแล้วจะเข้าสู่การพักตัวนั้นรอการ
ค่ะ
ปรับฐานสักระยะเลยนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อซื้อตรงนี้มีโอกาสจะซื้อแพงแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
เสียเวลาว่า ทำไมซื้อแล้วมันไม่ขึ้นมันลงปรับตัวลงรอซื้อตอนลงดีกว่าตามคอนเซ็ปต์คือ
<chuckles>
ด้วยรักระวังดีนะครับ
โอ้โหตามคอนเซปต์เหมือนเดิม
ซึ่งฮาน่าก็เหมือนกันขึ้นมาก็
<chuckles> ค่ะ
มีโอกาสรอบนี้ปิดปิดรอบก่อนสำหรับภาพการปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่แถวบริเวณประมาณ
อ่า
ยี่สิบหก ยี่สิบห้าบาทขึ้นมาสี่สองบาทเนี่ยมันแบบดูครบ
ค่ะ อืม
ห้าขึ้นพอดีต้อง
อือหือ
ต้องพักตัวสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่า
ค่ะ
ตัว เดลต้าก็ตามนะครับคือ
เดลต้าเหมือนกันเนาะ
รอบที่ขึ้นมาตั้งแต่ ห้าสิบสองบาทอ่ะ
ค่ะ
อืม นะครับ
อือฮึ
มันเป็นแบบปลายปลายรอบแล้วตรงเนี้ยที่แบบร้อยสี่สิบอ่ะอืมก็
ค่ะ อือฮึ
เอ่อมีโอกาสจะเป็นภาพการ การพักตัวก่อนนะครับอืมเพราะฉะนั้นรอ
ค่ะ อืม รอเนาะ
ปรับฐานซึ่งมันคล้ายกลุ่ม
รอปรับฐาน
พวกกลุ่ม tech อะครับมันมาด้วยกันซึ่งจะเห็นได้ว่า
ค่ะอ๋อ
tech ตัวนี้มันมันเริ่มไม่ไหวละมันเริ่มแบบ
ค่ะ
คือ เหมือนจะ rebound มาแล้วก็โดน
อืม
take ลงมาต่ออย่างเงี้ยภาพมันจะเป็นแบบในทำนองแบบ
ค่ะ
มีโอกาสจะเป็นการพักฐานมากกว่าอีหลอบเดียวกันเดี๋ยวเสียถัดไปในใน
อ๋อ
กลุ่มอิเล็กบ้านเราอะมันจะเป็นภาพประมาณเนี้ยคือ
ค่ะ อือฮึ
อ่ารอหน่อยอะซื้อที่ถูกกว่าแต่ว่าเป็นจุดที่แบบน่าซื้อถือระยะยาวแต่เนี้ย
อืม
timing มันไม่ได้คือมัน ขึ้นปลายรอบละต้องรอพักฐานปรับฐานก่อนครับ
ค่ะพี่อ๋องอ่ะขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยกลุ่มของแนวโน้มราคาน้ำมันให้หน่อยสิคะพี่อ๋องคะ
ครับ ครับ ราคาน้ำมันก็เหมือนตอนเช้าอะนะครับที่บอกไปว่า
อืม ค่ะ
downside มันยังคงมีอยู่นะครับก็จะมีการฟื้นถูกจำกัดแค่ประเด็นเรื่องพายุที่เข้ามาเดี๋ยวพอมันผ่านไปก็ทิศทางโดยรวมก็ยังถูกกดดันจากอุปสงค์นะครับที่มัน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันถูกกดดันจากเศรษฐกิจโลกที่มันยังถูกกระทบจากโควิดอยู่นะครับก็จะมีอย่าง
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยก็มี downside ไปหาประมาณสามสิบ สามสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะ
ค่ะ
เออมีโอกาสลงไปตรงนั้นก็รอ ภาพการพักตัวก่อนแล้วค่อยซื้อตอนนี้ยังมองว่าซื้อพวกเครือปตทยังเร็วไปนะ
อ๋อ ยังเร็วไปนะคะรอก่อนเนาะ
อืมยังเร็วไปคือเล่นเพียงแค่สั้นๆที่ลงกลางแบบแนะนำก็คือเล่นแค่แบบเป็นแค่ภาพการเอ่อ
ค่ะ
rebound เองนะครับอืมครับถ้าซื้อจริงจังเนี่ยต้องรอน้ำมันมันลงมามากกว่านี้ก็คือ
อืม
เอ่อสักประมาณอย่าง ดับเบิลยู ที ไอ ประมาณสามสิบเหรียญต้นๆนะค่อยมาดูกลุ่มนี้ทีนึงครับ
ค่ะ ได้เลยครบถ้วนเลย
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่อ๋องมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ ก็วันนี้มองเซตนะคะ กลยุทธ์ก็ยังคงให้กระชับพอร์ตนะคะ แล้วก็ยังคงถือเงินสดเพื่อรอจังหวะในการซื้อหุ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเบรกกันในช่วงนี้ฝาก